ครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับกับวันนี้ครับก็จัดส่งรายการแรกนะครับจะเป็นคูโบต้านะครับ แอล สามหกศูนย์แปด ตัว ดี ที นะครับตัวนี้จัดส่งลูกค้านะครับที่อำเภอเซกานะครับจังหวัดบึงกาฬนะครับก็เหลือใส่กระจกนะครับกับใส่ไฟสปอตไลท์นะครับเดี๋ยวออกไปไล่ระบบอีกสักนิดหน่อยนะครับเก็บ อีกนิดหน่อยครับตัวนี้นะครับตรวจเช็คระบบพร้อมนะครับพร้อมส่งเรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับปลายทางเซกาบึงกาฬนะครับน่าจะถึงช่วงเย็นนิดนึงนะครับ ยางสวยทั้งสี่เส้นนะครับยางหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับอ่ะช่างน้อยขึ้นรถได้เลยครับอุปกรณ์หน้าหลังนะครับด้านหน้าแล้วก็จะเป็นผานพวนตัวนี้นะครับสามสิบหกแรงม้า ระบบไฟ โอเคไป ขึ้นรถเรียบร้อยนะครับกราบขอบพระคุณนะครับลูกค้าเป็นอย่างสูงครับ ก็ส่งมอบนะครับเป็นคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด ตัว ดี ไอ นะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็นสามสูบ Direct Injection ครับตัวนี้ปรับสภาพเก็บงานเรียบร้อยนะครับฟิตเครื่องใหม่ครับตัวนี้นะครับได้อุปกรณ์หน้าหลังนะครับอ่ะน้องหมอกขึ้นรถได้เลยครับวันนี้ขึ้นเจ้าสไลด์ออนนะครับ รับหน้าที่ส่งมอบนะครับปลายทางนะครับที่อำเภอทุ่งฝนนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับ ระบบแจ๋วๆครับสมบูรณ์สมบูรณ์นะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์นะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับตัวนี้จบในงบ สองแสน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนี้นะครับกราบขอบพระคุณนะครับลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับที่ไว้วางใจเลือกสั่งจองสั่งซื้อสินค้าจากทีมงานของเรานะครับ ขึ้นรถเรียบร้อยครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับรายการสุดท้ายของวันนี้นะครับรายการที่สี่นะครับก็จะเป็นคูโบต้านะครับ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับตัวนี้ปรับสภาพเก็บงานเรียบร้อยนะครับลูกค้ามาวางเงินนะครับแล้วก็รับกลับภายในวันนี้เลยนะครับหาระบบไฟนะครับขอไฟนะ ครับระบบไฟนะครับติดเรียบร้อยนะครับโอเคครับขึ้นรถได้เลยครับ วันนี้ทีมงานนะครับขนส่งนะครับผู้ต้องหาเงินนะครับรับหน้าที่ส่งมอบนะครับปลายทางนะครับที่อำเภอเจริญศิลป์นะครับจังหวัดสกลนครนะครับ อ่าลูกค้าถูกใจครับวางเงินรับรถกลับเลยครับตัวนี้ อุปกรณ์สามชิ้นนะครับ ใบดันดินหน้าผานพวนเป็นผานหกนะครับแล้วก็จะเป็นโรตารี่นะครับของโชคชัยนะครับ ซี เอ็ม นะครับ Number หกเจ็ดครับวันนี้นะครับรายการที่สี่ของวันนี้นะครับรายการจัดส่งนะครับ สวยๆพร้อมใช้ครับขอบพระคุณนะครับลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถแทรกเตอร์มือสองนะครับปรับสภาพอยู่นะครับก็ฝากร้านไว้ด้วยนะครับร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอครับจังหวัดอุดรธานีนะครับเรายังมีรถสามหกศูนย์แปดนะครับอีกหลายคันนะครับหลายรุ่นหลายขนาดนะครับให้ลูกค้าได้เลือกสรรกันนะครับอันนี้คือรถที่ปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับ ขอบพระคุณนะครับลูกค้าเป็นอย่างสูงครับ จัดส่งนะครับอีกหนึ่งรายการนะครับก็เป็นรายการอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นโรตารี่นะครับของค่ายฟาร์มเทคนะครับตัวนี้เป็นรุ่น S พัทนะครับ Presenter S พัทนะครับเป็นรุ่น เอฟ ที อาร์ นะครับ หนึ่งแปดห้าสี่ เอ็กซ์ นะครับห้าสิบสี่ใบนะครับ ตัวนี้เก้าแถวนะครับใส่สำหรับรถ สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับก็จัดส่งนะครับให้ลูกค้านะครับที่อำเภอกระนวนนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ ทางทีมงานเราก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับที่ไว้วางใจเลือกสั่งซื้อสั่งจองนะครับสินค้าจากทีมงานเรานะครับตัวนี้นะครับราคารวมส่งอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน นะครับสินค้าดีมีคุณภาพนะครับรับประกันหนึ่งปีนะครับหัวเกียร์ใหญ่นะครับไม่กินรอบเครื่องนะครับแนวองศาเราไม่เหมือนใครครับตัวนี้มีจุดขายและเอกลักษณ์นะครับเป็นของตัวเองนะครับเรื่องฝาเรื่องขาสกีนะครับตัวนี้สวยๆเลยครับออกแบบดีไซน์มาดีครับนะครับขึ้นเจ้าสไลด์ออนนะครับจัดส่งนะครับอีกหนึ่งรายการนะครับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณนะครับลูกค้าเป็นอย่างสูงครับ ขึ้นของเรียบร้อยนะครับท่านใดสนใจโรตารี่สวยๆพร้อมจัดส่งหน้าบ้านแบบนี้นะครับก็ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง ครับขอบคุณครับนี่ครับก็จัดส่งนะครับเป็นรายการที่สามของวันนี้นะครับก็จะเป็นคูโบต้านะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัว ดี ที นะครับตัวนี้ปรับเช็คปรับสภาพพร้อมใช้นะครับทุกระบบนะครับตัวนี้ก็ท่อซิ่งหน้ากากนะครับท่อปลายไดได้ครบเลยนะครับนะครับเป็นเอกลักษณ์นะครับของณัฐแทรกเตอร์อยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับ อ่าเก็บสีให้ใหม่รอบคันนะครับเก็บงานให้ใหม่รอบคันนะครับ number หกหกนะครับตัวนี้จัดส่งนะครับให้ลูกค้านะครับที่อำเภอกระนวนนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับพร้อมกับอุปกรณ์นะครับใบไดดิน่านะครับแล้วก็จะเป็นผันพ่วนนะครับ ผันห้านะครับตัวนี้นะครับ ยางเต็มๆครับยางสวยๆทั้งสี่เส้นนะครับตัวนี้นะครับชุดท้ายนะครับเปลี่ยนเป็นแขนหลังแบบก้ามปูให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าขอมาครับคุณขอมาเราจัดให้ครับตัวนี้ขอบพระคุณนะครับลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับจัดส่งช่วงบ่ายสามโมงนะครับรอบเย็นนะครับก็จะมีไปอีกหนึ่งคันนะครับเป็นคันที่สี่ของวันนี้นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับวันนี้น้องหมอกสายจวดรับสองรอบนะครับ เจ้าสไลด์ออนนะครับรับหน้าที่ส่งมอบเหมือนเดิมนะครับ ระบบไฟหน่อย ไฟติดปกตินะครับ แต่ติดปกติครับ ไปขึ้นรถเลยครับขอบพระคุณนะครับลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับโอนเงินปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นรถนะครับเงื่อนไขของธกสนะครับออกผ่านธกสนะครับ ปรับสภาพพร้อมใช้ครับสวยๆนะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ เก็บสีเก็บงานเลี่ยมๆนะครับ ขึ้นเจ้าสไลด์ออนนะครับ ผมรถเรียบร้อยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจรถแทรกเตอร์มือสองนะครับก็ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ